บทที่ สี่สิบหก ไม่รอให้อินเชียนเมิ่งเงยหน้าขึ้น คนผู้นั้นก็หมุนกายกลับ ดึงนางวิ่งตะบึงไปข้างหน้าทันที เส้นผมสีเงินยวงภายใต้แสงจันทรา นั้นบอกบอกให้รู้ว่าชัดแจ้ง ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร เบื้องหน้าคือป่าไพรรกชัน นอกจากปลูกไม้ยืนต้นเลื่องชื่อนานาพันธุ์ไว้เต็มไปหมด บริเวณโดยรอบยังมีพุ่มไม้สูงเท่าครึ่งตัวคนขึ้นมากมาย นับไม่ถ้วนเหมาะแก่การใช้ซ่อนตัวอย่างยิ่ง หลงอินเฮอให้พวกอินเชียนเมิ่งเข้าไปในซ่อนในพุ่มไม้ ส่วนตนเองก็เบี่ยงเข้าไปหลบในพุ่มไม้ที่อยู่ตรงกันข้ามทันที พวกนางเพิ่งจะซ่อนตัวเสร็จ เสียงฝีเท้าวุ่นวายก็ดังมาจากด้านนอกพุ่มไม้ จากนั้นตามมาด้วยเสียงหอบหายใจ แล้ววิ่งหนีตะลิดตะลานไม่หยุด ดูท่าทำเลทองแห่งนี้ คงจะถูกพวกคนหนุ่มคนอื่นๆค้นพบแล้วเป็นแน่ ทุกคนพากันวิ่งตะบึงเข้ามาในพุ่มไม้รกครึ้มเหล่านี้ ราวกับเจอฟางข้าวช่วยชีวิต พักหอบหายใจเพียงชั่วครู่ ฝีเท้าทรงพลังก็พุ่งเข้ามาภายในบริเวณที่พวกนางซ่อนตัวอยู่ ฆ่าให้หมด ห้ามปล่อยไปแม้แต่คนเดียว เสียงทุ้มต่ำเหี้ยมเกรียม ดังแว่วมาทำให้ผู้คนที่หลบซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ เกร็งตัวกั้นลมหายใจขึ้นมาทันใด ทุกคนรู้สึกว่าหัวใจของตนเองกระดอนขึ้นมาถึงคอหอย ตื่นตกใจเสียขวัญ จนขดร่างไม่กล้ากระดิกกระเดี้ย กระบี่แทงยาวเข้าไปในพุ่มไม้ ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ปล่อยผ่านไปแม้แต่พื้นที่ชุ่นเดียว เห็นได้ชัดว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นมือสังหารที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันคงได้รับคำสั่งให้สังหารทุกคนทิ้งเป็นแน่ ชีเฟยชิงไหนจะเคยพบเจอเหตุการณ์ระทึกขวัญ จนชวนให้คนแทบคลั่งเช่นนี้ จึงอดกุมมือสองข้างของอินเฉียนเมิ่งแน่นๆ กลางฝ่ามือทั้งสองข้าง มีแต่เหงื่อเย็นๆเต็มไปหมด อินเฉียนเมิ่งกอบกุมมือทั้งสองข้างของนางเอาไว้ มอบรอยยิ้มวางใจให้แก่นาง จากนั้นหันหน้าไปดูสถานการณ์ข้างนอกต่อ คิ้วทั้งสองข้างซึ่งเดิมทีเรียบตรงขมวดแน่นขึ้น อย่างสุดจะห้าม อดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดเรื่องขึ้นนานขนาดนี้แล้ว เหตุใดทหารป้องกันเมืองหลวงจึงยังไม่มาช่วยเหลืออีกนะ ขณะที่กำลังขบคิดอยู่นั้น กระอายดุเดือดรุนแรงก็แผ่เข้ามาทันใด กระบี่แทงทะลุผ่านพุ่มไม้ ตรงมายังบริเวณหัวใจของชีเฟยชิง ทันใดนั้นอินเชียนเมิ่งพลันพลิกมือกดศีรษะของชีเฟยชิงลง จากนั้นตนเองก็ลุกขึ้นจากพุ่มไม้ ครั้นเห็นอินเชียนเมิ่งลุกขึ้น คนชุดดำที่กำลังเงื้อกระบี่ผู้นั้น ก็แทงกระบี่ในมือออกไปทว่าอินเชียนเมิ่งกลับเบี่ยงกายหลบเลี่ยง เดี๋ยวก่อน นึกไม่ถึงว่าเป็นคนหนูใหญ่ของจนอัครเสนาบดีอิน เช่นนั้นก็เชิญมากับพวกเราหน่อยเถิด มือสังหารคนหนึ่งเอ่ยขึ้นกระทันหัน พวกเจ้าเป็นใคร อาศัยอะไรมาสั่งให้พวกข้าตามไป อินเชียนเมิ่งเค้นเสียงเย็นชา ไม่ตกใจเสียขวัญ เพราะไอสังหารของฝ่ายตรงข้ามเลยแม้แต่น้อย ในดวงตากลับล้นปรี่ด้วยแววเหยียดหยามดูถูกด้วยซ้ำไป ทำให้พวกมือสังหารสามคน สีหน้าผงะอึ้ง คิดไม่ถึงว่าแคว้นซีชูจะมีสตรีที่ห้าวหาญเช่นนี้ด้วย พวกเราเป็นใครไม่สำคัญขอแค่คุณหนูอินไปกับพวกเรา ข้าจะไว้ชีวิตคนอื่นๆที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ทั้งหมด ยามนี้ซุ้มเสียงเย็นเยือกถึงขีดสุดดังใกล้เข้ามาคันมือสังหารเหล่านั้นได้ยินก็พากันยืนแยกออกเป็นแถวทำความเคารพคนผู้นั้นอย่างหวาดหวั่นยิ่งนักอินเฉียนเมิ่งทอดสายตามองดูฝ่ายตรงข้ามปิดบังใบหน้าทว่ารูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่กำยำเมื่อเทียบกับบุรุษชาวซีชูอีกทั้งไอสังหารทั่วสรรพพางกายยิ่งไม่ใช่สิ่งที่มือสังหารที่อยู่เบื้องหน้าเหล่านั้นจะสามารถเทียบเคียงได้ พวกเจ้าฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาจะเอาอะไรมาเป็นหลักฐานให้ข้าเชื่อพวกเจ้า คนไม่กล้าแม้แต่จะเผยหน้าค่าตามีคุณสมบัติอะไรมาเจรจาต่อรองกับคนอื่นได้ ชาติก่อนอินเชียนเมิ่งเคยเจอกับนักค้ายารายใหญ่มาเยอะแยะมากมายแม้ในใจจะแปลกใจกับการความชั่วที่โหดเหี้ยมอำมหิตของคนผู้นี้แต่ไม่เคยนึกหวาดกลัวยิ้มเย็นชาพลางตอบโต้กลับ เจ้าคิดว่าตนเองยังมีตัวเลือกอีกหรือ คนผู้นั้นไม่แม้แต่จะเจรจาเงื่อนไขอีกต่อไปส่งสายตาให้มือสังหารเหล่านั้นทันทีเห็นเพียงมือสังหารสองสามคนกูก็ไปพร้อมๆกันจับตัวอินเชียนเมิ่ง พวกเจ้าอย่าแตะต้องคุณหนูนะ ยามนี้หยวนตงอิงหยาและมู่ชุนลุกพรวดขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายพากันล้อมอินเชียนเมิ่งเอาไว้ตรงกลางยิ่งกว่านั้นหยวนตงยังหยิบกริชเล่มหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อชี้ใส่มือสังหารกลุ่มนั้น พวกเจ้าไม่คิดว่าการรังแกหญิงสาวอ่อนแอบอบบาง ดูไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายหรอกหรือ แม้แต่หลงอินเฮอที่ซ่อนตัวอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ลุกขึ้นตามด้วยเช่นกันในตาที่ราวกับมีน้ำแข็งเกาะตัวอยู่เพ่งจ้องอย่างเย็นยะเยียบไปยังคนชุดดำที่กำลังยืนหลันหลังให้เขาชายปิดหน้าชุดดำผู้นั้นเห็นว่ามีบุรุษซ่อนตัวอยู่ในตาโหดเหี้ยมอำมหิตคู่นั้นพลันเบนไปหาหลงอินเฮอในทันใดเมื่อเห็นเส้นผมสีขาวทั่วทั้งศีรษะของหลงอินเฮอสีหน้าแววตาก็ปรากฏแสงเสี้ยวความประหลาดใจจากนั้นกลับคืนสู่สีหน้าดุร้ายดังเดิมพูดจาเยาะเย้ยถักถาง แต่ข้าก็ไม่ขี้ขลาดถึงขนาดต้องหลบซ่อนอยู่ที่นี่กับพวกสตรีราวกับหนูตัวเล็กๆได้ยินดังนั้นอินเชนเมิงก็ย่นหัวคิ้วเล็กน้อยมองไปยังชายปิดหน้าผู้นี้โดยสายตาไม่เห็นเธอเป็นอย่างมากเอ่ยเสียงกระด้าง การเอาชีวิตรอดเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์หรือต้องยืนต่อหน้าพวกเจ้ายืนขอเชิญให้ตวัดกระบี่ใส่ ถึงจะนับว่าเป็นความองอาจของชายชาตรีตอนนี้พวกเจ้าเป็นฝ่ายที่มีอาวุธแหลมคมอยู่ในมือย่อมมีอำนาจสังหารคนมือเปล่าไร้อาวุธอย่างพวกเรา แต่ถ้าพวกเราสองฝ่ายสลับบทบาทกัน เกรงว่าพฤติกรรมของพวกเจ้าก็คงยิ่งทำให้คนไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดี คำถามยอกย้อนของอินเชียนเมิงทำให้เงาร่างของชายปิดหน้าผู้นั้นผงะอึ้งเล็กน้อยมองนางด้วยสายตาเจือรอยยิ้มเย็นชาดาวอย่างยโสโอหัง มิน่า น้องสิบถึงถูกเจ้าเล่นงานจนหัวหมุน อินเชียนเมิ่ง เจ้านี่ฝีปากเก่งกล้าจริงๆเมื่อวาจาของชายปิดหน้าโพล่งออกมาจากปากในใจอินเทียนเมิ่งก็พลันตื่นตะลึงพอสังเกตเห็นวิธีการที่มือสังหารชุดดำกลุ่มนี้เข่นฆ่าประชากรแคว้นซีชูอย่างไร้ความปราณีในวันนี้รวมถึงคำว่าน้องสิบที่เขาเพิ่งกล่าวออกมาจากปากเมื่อครู่ทำให้อินเทียนเมิ่งนึกย้อนไปถึงองค์ชายสิบแห่งแคว้นเป่ยฉีที่ลอบโจมตีตนก่อนหน้านี้ขึ้นมาทันใดเช่นนั้นคนผู้นี้ก็เป็นคนในราชกุลเป็นแน่เพียงแต่อินเทียนเมิ่งรู้เรื่องราวกับแคว้นเป่ยฉีน้อยมากแม้จะรู้ว่ารัชทายาทเป่ยฉีโหดร้ายทารุณเป็นนิสัยแต่พวกราชนิกูลส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้เพียงแต่ฉากหน้าของแต่ละคนให้ความรู้สึกแตกต่างกันไปด้วยเหตุนี้จึงเดาฐานะที่แท้จริงของคนพวกนี้ไม่ออกเท่าไหร่นัก ปล่อยข้าไอ้พวกสารเลวปล่อยท่านหญิงอย่างข้านะ ยามนี้อินเทียนเมิ่งได้ยินเสียงของไห่เทียนแววตาอันหนักอึ้งโดยฉับพลันรำร้องในใจว่าแย่แล้วในทันทีดูท่ามือสังหารพวกนี้คงเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีแม้กระทั่งองครักษ์ของจวนไห่อ๋องก็ยังต้านรับกับการโจมตีพวกเขาไม่ได้ไม่เพียงแต่พวกเขาลอบโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวเท่านั้นเกรงว่าวรยุทธ์ของมือสังหารเหล่านี้คงทำให้คนไม่อาจดูถูกได้จริงๆกับคุณหนูสูงศักดิ์คนอื่นๆลงมือสังหารอย่างเหี้ยมโหดแต่กับไห่เทียนเพียงแค่ลักพาตัวออกมาจากองครักษ์เท่านั้นหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับที่ไห่เฉินซีเป็นแม่ทัพใหญ่ในสงครามระหว่างซีจูและเป่ยฉีครั้งนี้ <laughs> จับสติโวยวายน่ารำคาญมาได้อีกคน แต่ในเมื่อเจ้าแทนตนเองว่าท่านหญิงดูรูปโฉมเจ้าก็มีคุณสมบัติพอให้บุรุษคลั่งไคล้อยู่จริงๆท่าทางเจ้าคงเป็นน้องสาวของไห่เฉินซีท่านหญิงไห่เทียน ชายปิดหน้าโอบรัดเอวของอินเทียนเมิ่งเอาไว้ในแผ่นหลังของนางแนบชิดกับแผ่นอกของตนอย่างสนิทสนมเพียงแต่ดวงตาทั้งสองข้างกลับเสมองไปยังไห่เทียนแม้แต่เขาที่สังหารคนตาไม่กระพริบแต่ยังเอ่ยปากชมปอกแต่มือสังหารผู้นั้นไม่รู้จักทนุถนอมคนงามเลยแม้แต่น้อยโยนนางลงไปบนพื้นที่เต็มไปด้วยกรวดหินยามนี้ไห่เทียนจึงเห็นคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้เต็มตา อินเทียนเมิ่งเจ้าเองก็มีวันนี้เช่นกัน คำแรกที่หลุดออกมาจากปากกลับเป็นวาจาเย้ยหยันยินดีในคราวเคราะห์ของผู้อื่นอินเทียนเมิ่งยกริมฝีปากแย้มยิ้มจากนั้นโต้กลับว่า สภาพของท่านหญิงในตอนนี้ทุลักทุเลยิ่งกว่าผู้น้อยเสียอีกไห่เทียนฟังคำเสียดสีของอินเทียนเมิ่งจึงกระโดดเด้งขึ้นมาจากพื้นประหนึ่งเหยียบถูกกับระเบิดการเคลื่อนไหวที่ไม่สมกับเป็นท่านหญิงพาให้คนเห็นและทอดถอนใจ ชายปิดหน้าผู้นั้นเห็นอินเทียนเมิ่งพูดแค่ไม่กี่คำก็ยั่วยุให้ท่านหญิงผู้สูงส่งเสียกริยาได้จึงคลายมือที่รัดเอวของนางเอาไว้แน่นออกทันทีบีบค้างอินเทียนเมิ่งเอาไว้มองอย่างกุ้มกิ่มหาได้เปรียบบังคับให้นางหามาสนใจสบตากับดวงตาอำมหิตกระหายเลือดของตนคู่นั้นกล่าวเสียงทุ้มต่ำ เจ้านี่น่าสนใจเสียจริง หลงอินเฮอเห็นชายปิดหน้าทำเรื่องไร้ยางอายพรรค์นี้กับอินเทียนเมิ่งในใจก็พลันเดือดร้อนเป็นฟืนเป็นไฟคำรามเสียงดังพลั่น เจ้าพวกไร้ยางอายรีบปล่อยนางเสียข้าจะเป็นตัวประกันของเจ้าเอง พูดจบหลงอินเฮอร์ก็พุ่งปราดเข้าไปแต่มือสังหารเหล่านั้นก็ไม่ใช่เพียงเครื่องประดับตั้งเล่นคนพวกนั้นล้อมหลงอินเฮอเอาไว้อย่างแน่นหนาแม้หลงอินเฮอจะเป็นคุณชายสกุลร่ำรวยแต่ก็เรียนวิชาหมัดมวยมาตั้งแต่ยังเล็กเพื่อใช้ปกป้องตนเองมาบ้างยามนี้เพิ่งมีโอกาสได้ใช้จริงแม้การต่อยตีจะกินเรี่ยวแรงอยู่บ้างแต่ก็ทำให้มือสังหารเหล่านั้นเอาเปรียบไม่ได้เช่นเดียวกันทันใดนั้นทั้งสองฝ่ายตกอยู่ในสภาวะรวมรันพันตูผ่าให้ดวงตาของชายปิดหน้าเผยแววประหลาดใจเล็กน้อยเขาส่งสายตาให้มือสังหารที่เฝ้าดูพวกหยวนตงอยู่อย่างดูถูกเหยียดหยามแวบหนึ่งมือสังหารซึ่งกำกระบี่อยู่ในมือจึงเข้าไปร่วมวงต่อสู้ด้วยอินเฉียนเมื่อเห็นการตอบโต้ของหงอินเฮอเปลืองเรี่ยวแรงมากขึ้นทุกขณะการเคลื่อนไหวก็เชื่องช้าลงทุกทีมือนั้นที่ลูกตกอยู่ข้างกายจึงลอบส่งสัญญาณให้หยวนตงหยวนตงฉวยโอกาสตอนที่ไม่มีคนเฝ้าระวังถลาเข้าไปราวกับลูกธนูที่ถูกปล่อยจากคันศรรวมวงต่อสู้ในทันใดพอมีหยวนตงมาร่วมด้วยภาระบนบ่าของหลงอินเฮอก็พลันลดหายไปไม่น้อยค่อยๆกลับคืนสู่ฝีมือคล่องแคล่วปราดเปรียวเหมือนตอนแรกแต่ยิ่งเขาอยากเข้าใกล้อินเชียนเมิ่งมือสังหารเหล่านั้นกลับยิ่งพาเขาออกไปนอกวงขึ้นเรื่อยๆอินเชียนเมิ่งด้านหนึ่งกำลังสังเกตการเหตุการณ์ของหงอินเฮออีกด้านหนึ่งกำลังพยายามจ้องมองชายปิดหน้าที่อยู่ด้านหลังตนเองรู้สึกว่านิ้วที่บีบคางนางอยู่ค่อยๆผ่อนแรงลงเล็กน้อยอินเชียนเมิ่งยกมือทั้งสองข้างขึ้นอย่างรวดเร็วหมายจะแย่งกระบี่ยาวในมือคนผู้นั้นหลังจากนั้นค่อยจับกระทุ่มข้ามไหล่ชายปิดหน้าคล้ายกับคาดการเหตุการณ์มาตั้งแต่แรกว่าอินเชียนเมิ่งจะไม่ยอมให้จับตัวได้แต่โดยดีจึงจงใจคลายมือที่ถือกระบี่ข้างนั้น กึ่งปลายกระบี่ปักตรงแนวลงกับพื้นดินด้ามกระบี่สั่นไหวอย่างรุนแรงกลางอากาศก่อให้เกิดเสียงดังอื้ออึงมือซึ่งเดิมทีกำลังบีบคางเล็กจ้อยล่อยงามละออของอินเชียนเมิ่งอยู่เคลื่อนไปยังลำคอเล็กเรียวงามได้รูปสองนิ้วออกแรงเบาๆแล้วบีบคออินเชียนเมิ่งในชั่วพริบตาทำให้นางแม้กระทั่งเสียงก็ยังเปล่งออกมาไม่ได้ สวบทันใดนั้นลูกธนูยาวซึ่งทำจากทองคำดอกหนึ่งก็พุ่งแหวกอากาศมาจากเบื้องหน้าของชายปิดหน้า ประกายลูกศรสีทองวาบผ่านท่ามกลางแสงจันทร์สีเงินขมุกขมัวหนึ่งมังกรตัวยาวบริเวณที่ลูกศรพาดผ่านทั้งใบไม้ดอกไม้ล้วนสั่นไหวอย่างรุนแรงเห็นได้ชัดว่าผู้ที่ยิงธนูใช้เรี่ยวแรงมากมายมหาศาลเพียงใดชายปิดหน้าผู้นั้นเห็นว่าลูกศรดอกนั้นเจอด้วยไอสังหารหนักหน่วงรุนแรงถึงขีดสุดชั่วขณะนั้นตนเองคิดว่าคงหลบไม่พ้นจึงดึงอินเฉียนมั่งอยู่เบื้องหน้าใช้นางมาเป็นโล่กำบังของเขาโดยสมบูรณ์แต่ราวกับว่าผู้ที่ยิงธนูคิดคำนวณมาก่อนล่วงหน้าเห็นเพียงลูกศรนั้นไม่ได้สร้างบาดแผลอินเฉียนมั่งเลยแม้แต่นิดเดียวทว่าพุ่งฉลับผ่านแก้มซ้ายของชายปิดหน้าผู้นั้น ลูกศรดอกนั้นปักเข้าไปบนต้นไม้สนเนื้อแดงซึ่งอยู่ด้านหลังทันใดฝังลึกเข้าไปถึงครึ่งดอกเหลือเพียงหางลูกศรสั่นไหวอยู่บนลำต้นอย่างรุนแรงต้นสนไม้แดงที่มีอายุอย่างน้อยสามสิบปีต้นนั้นถึงกับสั่นขึ้นมาทั้งต้นเลยทีเดียวทันใดนั้นเสียงใบไม้ฟึบฟับดังแว่วขึ้นที่ข้างหูของทุกคนในใจล้วนตื่นตระหนกไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดที่สามารถยิงลูกศรได้อย่างแม่นยำและเปี่ยมด้วยพลังทำลายล้างถึงเพียงนี้ได้ ยามนี้ทุกคนมองไปทางชายปิดหน้า เห็นเพียงผ้าโปร่งที่เขาใช้บดบังใบหน้า ถูกลูกศรนั้นเกี่ยวออกไว้ ตอนนี้บนปากแผลยาวสีชุ่น มีโลหิตสดๆผุดซึมออกมาไม่ขาดสาย ไหลย้อยลงมาตามข้างแก้ม ไม่ถึงครึ่งเคอเสื้อผ้าตรงหน้าอกของชายปิดหน้าผู้นั้น ก็ถูกอาบย้อมจนกลายเป็นสีแดงเข้มแม้แต่อินเฉียนเมิ่งซึ่งถูกเขาบังคับลากมาอยู่ตรงหน้า แผ่นอกก็ถูกโลหิตสดๆหยดใส่อย่างไม่อาจรอดพ้นได้ ทุกคนเห็นว่ารูปโฉมของชายปิดหน้าผู้นั้น แม้จะนับไม่ได้ว่าองอาจหล่อเหลา แต่กลับแฝงด้วยกระอายดุดันเข้มข้น โดยเฉพาะยามนี้ แก้มข้างหนึ่งของเขาเปื้อนโลหิตสีแดงฉาน ยิ่งทำให้เขาหน้าหวาดหวั่นคร่ำครานประหนึ่งพญามัจจุราชที่เยื้องย่างออกมาจากขุมนรก ใคร ใครมันกล้าทำลายข้า ชายปิดหน้าผู้นั้นถูกทำให้เสียโฉมเช่นนี้ ไหนเลยจะอารมณ์ดีอยู่ได้ ยามนี้ดวงตาแดงก่ำคู่นั้นจ้องตรงไปยังผืนป่ามืดสนิทเบื้องหน้า คำรามอย่างเกรี้ยวกราด โดยไม่สนใจปิดบังสถานะโดยสิ้นเชิง คิดเพียงแค่อยากสับอีกฝ่ายเป็นหมื่นชิ้น จนแทบจะทนไม่ไหว ชูเฟยหยาง ทำไมเจ้าไม่ฆ่าเขา ยามนี้เสียงที่ดังลอยใกล้เข้ามากลับเป็นเสียงตะคอกกันกับฟัดกับไฟขององค์ชายสิบ เสียงฝีเท้าเป็นระเบียบเรียบร้อย ดังแว่วขึ้น ชายปิดหน้าผู้นั้นตั้งสมาธิจ้องมองทันที เห็นเพียงประกายสีทองระยิบระยับสะบัดไหวท่ามกลางความมืดมิด ค่อยๆเคลื่อนเข้ามากลางแสงจันทร์พร้อมกับผู้มาใหม่ จากนั้นก็เห็นชูเฟยหยางในชุดคลุมผ้าดินสีดำกุ้นขอบทอง ถือคันศรยาวอยู่ในมือเดินเข้ามา ด้วยสีหน้าเย็นเยียบ ด้านหลังชูเฟยหยางมีเจียวต้าคอยหิ้วคอเสื้อด้านหลังขององค์ชายสิบทำให้เขาทำได้เพียงแค่ส่งเสียง แต่ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ แม้ชูเฟยหยางไม่ได้เอ่ยพูด แต่อาศัยแค่คันศรยาวในมือ และเสียงตะโกนร้องขององค์ชายสิบเมื่อครู่ ชายปิดหน้าผู้นั้นก็รู้ได้ว่าชูเฟยหยางจะต้องเป็นคนที่ยิงลูกศรที่เจอไอสังหารเต็มเปี่ยมแน่ๆ ทันใดนั้น สมองของชายปิดหน้าพลันนึกได้ก่อนว่าชูเฟยหยางกำศึกในสนามรบไม่เคยมีคำว่าพ่ายแพ้ แววตาในดวงตาจึงแปรเปลี่ยนในที่สุดพอน้องเห็นว่าคนที่ชูเฟยหยางพามาโอบล้อมป่าแห่งนี้เอาไว้หมดแล้ว ชายปิดหน้าผู้นั้นจึงรวบตัวอินเฉินเมิ่งเอาไว้ข้างหน้าตนอย่างแน่นหนา เพื่อไม่ให้ตัวประกันที่มีประโยชน์นี้ถูกชูเฟยหยางช่วยออกไปได้ วันนี้องค์ชายใหญ่นึกสนุกยิ่งนัก ถึงกับสังหารประชาชนชาวซีชูของข้าเพื่อความบันเทิง ชูเฟยหยางเห็นชายปิดหน้าผู้นั้นมีสีหน้าท่าทางอ่อนลง ไม่ได้คิดจะผลักอินเฉียนเมิ่งเข้าสู่ความตายให้ได้อย่างเมื่อครู่นี้ จึงค่อยๆเอ่ยขึ้นช้าๆ น้ำเสียงเย็นเยียบราวกับลมหนาว พัดผ่านผิวน้ำแข็ง ชวนให้คนสั่นสะท้านในใจไม่หยุด <laughs> ชูเฟยหยาง ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นขุนศึกไร้พ่าย แต่ที่นี่ไม่ใช่สนามรบ ซ้ำในมือข้ายังมีตัวประกันอีกมากมาย หากเจ้ากล้าทำอะไรบุ่มบามแล้วล่ะก็ ข้าจะให้พวกนางตายอย่างไร้ที่ฝังทีละคนทีละคนแน่ องค์ชายใหญ่ยังคงวางอำนาจบาตรใหญ่ดังเดิมต่อให้เผชิญหน้ากับฉู่เฟยหยางที่เยือกเย็นจนเกินไปชวนให้คนหวาดกลัวก็ยังมีท่าทีเย่อหยิ่งอวดดีสิ้นคำกระบี่ยาวเล่มนั้นก็จ่ออยู่บนลำคอขาวผ่องเรียวบางของไห่เทียนในชั่วพริบตา ท่านอัครเสนาบดีช่วยข้าด้วย เมื่อถูกข่มขู่ด้วยความเป็นความตายแม้แต่ไห่เทียนที่ปกติวางท่าสูงส่งหยิ่งยโสก็ตะโกนร้องเสียงดังอย่างสูญเสียการควบคุมเช่นกันทว่ามุมปากของฉู่เฟยหยางกลับเผยรอยยิ้มเย็นชาในตาเย็นเยือกดุจเกล็ดหิมะเหลือบมองไหเทียนที่เอะอะโวยวายไม่หยุดอย่างเฉยชาแวบหนึ่งจากนั้นก็เป็นสายตาหนีรวบรวมสมาธิทั้งหมดไว้ที่องค์ชายใหญ่ส่งเสียงไปทางป่าไพรข้างหลังตน ท่านอ๋องท่านดูละครปาหีต้องนานเวลานี้ควรปรากฏกายได้แล้วใช่หรือไม่ เสียงฝีเท้าเร่งร้อนดังแว่วขึ้นเจียงมู่เฉินพร้อมกับหมิงเฟิงก้าวออกมาจากเงามืดเดินเข้ามาในครรลองจักษุของทุกคนโดยอาศัยแสงจันทร์บัดนี้ความเย็นเยียบแผ่กระจายทั่วใบหน้าของเขาในตาเหี่ยวคู่นั้นจ้องตรงไปยังองค์ชายใหญ่ไม่กระพริบคล้ายกับจะจับเขากลืนลงท้องก็ไม่ปาน ดีจริงๆวันนี้ทำให้ทั้งสองออกโรงพร้อมกันได้แบบนี้แหละดี ข้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาตัวทีละคน ชูเฟยหยางเจียงมู่เฉินข้าไม่ได้มีเจตนาจะเป็นปฏิปักษ์กับพวกเจ้า ขอแค่พวกเจ้าส่งตัวองค์ชายสิบมาให้ข้าและรับรองความปลอดภัยของข้าออกจากแคว้นซีชูคนในกำมือข้าพวกนี้ก็จะกลับไปอยู่ข้างกายพวกเจ้าอย่างปลอดภัย องค์ชายใหญ่มองดูทหารที่มีมากกว่าพวกตนหนึ่งเท่าในใจเอ่อล้นด้วยความร้อนรนกระวนกระวายอย่างสุดจะห้ามทว่ายังคงไม่ลืมวางมาดโอหังอวดดีในตากระหายเลือดคู่นั้นเหลือบมององค์ชายสิบอย่างเย็นชาแวบหนึ่งแล้วเริ่มเจรจาเงื่อนไขกับบุรุษผู้โดดเด่นตรงหน้าทั้งสองคน ผายลมเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครอาศัยเอาข้าไปเป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนเจ้าก็แค่อยากใช้ข้ากดดันรัชทายาทใช่หรือไม่ข้าไม่ให้เจ้าสมใจหมายหรอก ไม่รอให้ชูเฟยหยางและเจียงมู่เฉินเอ่ยปากก็ได้ยินเสียงโกรธจนเต้นร่าๆขององค์ชายสิบถึงเขาจะเสียงดังโหวกเวกแต่ก็ชี้ตรงจุดสำคัญทำให้ชูเฟยหยางกระดกยิ้มมุมปากอย่างเบาบางรางเรือนก้นบึ้งดวงตาอันแข็งกร้าวเย็นชาของเฉินอ๋องก็คล้ายกับมีรอยยิ้มเย็นเยียบวาบผ่านยามนี้ดวงตาทั้งสองข้างของชูเฟยหยางมองสลับระหว่างอินเฉียนเมิ่งกับไห่เทียนจากนั้นจึงเอ่ยปากขึ้น ในเมื่อเจ้าเจรจาเงื่อนไขอย่างนั้นข้าจะใช้ชีวิตองค์ชายสิบแลกกับชีวิตของไห่เทียน ครั้นวาจานี้พร่องออกไปไม่ต้องพูดถึงเจียงมู่เฉินที่มีความประหลาดใจอันใหญ่หลวงว่าผ่านให้ใจแม้แต่องค์ชายสิบก็จ้องมองเขาอย่างตื่นตะลึงไม่รู้ว่าฉู่เฟยหยางกินอะไรผิดสำแดงถึงได้ยินดีแลกตัวสตรีน่ารำคาญผู้นั้นแต่กลับไม่ยอมแลกตัวอินเทียนเมิ่งฉู่เฟยหยางคล้ายกับไม่รู้สึกถึงสายตาแปลกใจของทุกคนแม้แต่นิดเดียวเขาพลิกมองไห่เทียนดวงตาสุกใสที่สั่นไหวดูเหมือนมีเสน่หาวนเวียนอยู่ภายใน หากพี่ใหญ่เชื่อวาจาของฉู่เฟยหยาง เช่นนั้นท่านก็เป็นคนโง่อันดับหนึ่งของใต้หล้า ยามนี้เองซุ้มเสียงอันทำคนหนาวสะท้านสายหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังองค์ชายใหญ่ เมื่อองค์ชายใหญ่ได้ยินเสียงนั้น สีหน้าพลันแปรเปลี่ยนเป็นย่ำแย่ยิ่ง แต่องค์ชายสิบกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ตัวทั้งตัวแทบจะวิ่งปรี่เข้าไปบนใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์เบิกบานมีความสุข คิดไม่ถึงว่ารัชทายาทในยามนี้ ควรทำศึกหนึ่งแนวหน้ากลับปรากฏตัวในเขตแดนของแคว้นซีชู ท่านอ๋อง นี่คือความบกพร่องต่อหน้าที่ของท่านแล้วล่ะ มีแขกผู้ทรงเกียรติมาเยี่ยมเยียนมากมายขนาดนี้ แต่ทหารป้องกันเมืองหลวงของท่าน กลับไม่รู้สึกตัวเลยสักนิด ฉู่เฟยหยางมองฉีจิ้งหยวนรัชทายาทแคว้นเป่ยฉีที่ค่อยๆเดินเข้ามาสู่ครรลองจักษุมุมปากประดับด้วยรอยยิ้มต้อนรับขับสู้ยามมีแขกมาเยือนจากแดนไกลแต่ว่าวาจาความในปานามเฉินอ๋องที่อยู่ข้างๆเจียงมู่เฉินเห็นว่าในเวลาเยี่ยงนี้เขายังไม่ลืมที่จะสาดโคลนใส่ตนจึงโต้กลับอย่างเย็นชา ต่อให้ข้าบกพร่องต่อหน้าที่แค่ไหนก็เทียบกับความร้ายกาจ ของอัครเสนาบดีฉูไม่ได้หรอกถึงขนาดซ่อนตัวองค์ชายสิบของแคว้นเป่ยฉีเอาไว้ในจวนฉูอ๋องหากบรรดาขุนนางบุญผู้ทั่วทั้งราชสำนักทราบข่าวเรื่องนี้เข้าแล้วก็ไม่รู้ว่ายังจะรักษาชื่อเสียงในความกล้าหาญภักดีของฉูอ๋องไว้ได้หรือไม่ ท่านอ๋องใหญ่ต้องผ่านใส่ผู้อื่นด้วยเล่าหากไม่ใช่เพราะการระวังภัยของทหารป้องกันเมืองหลวงหย่อนยานไหนเลยจะปล่อยให้องค์ชายสิบสบโอกาสเข้ามาได้ ข้าก็แค่เฝ้าดูเขาแทนท่านอ๋องเท่านั้นจะได้ไม่ออกไปก่อความวุ่นวายในเมืองหลวง พาให้ท่านอ๋องต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ฉู่เฟยหยางเอ่ยปากอย่างยิ้มยิ้มทว่าเย็นเยียบชวนให้คนรู้สึกลมหนาวเย็นเยือกกรีดผ่านข้างแก้มหลงเหลือไว้เพียงความหวาดกลัวที่มีต่อลมหนาวนั้น ด้านนี้กำลังทำสงครามน้ำลายส่วนอีกทางด้านองค์ชายใหญ่ก็ไม่ค่อยยินดีปรีดากับการมาของรัชทายาทเท่าไหร่นักพอเห็นว่าเมื่อครู่เขาเอ่ยวาจาดูหมิ่นตนสีหน้าขององค์ชายใหญ่ก็แปรเปลี่ยนเป็นเขียวปัดในชั่วพริบตากอบกับครึ่งแก้มหนึ่งแดงฉานสีหน้าดุร้ายทำให้คนทั้งหวาดกลัวทั้งรู้สึกสะอิดสะเอียน ชาไหนรัชทายาทจึงปรากฏตัวอยู่ที่นี่ได้เล่าหรือไม่กลัวเสด็จพ่อจะถอดตำแหน่งรัชทายาทของเจ้าออกด้วยโทษฐานสมคบคิดกับศัตรูทรยศแผ่นดิน หรือว่าวันนี้รัชทายาทสูญเสียหัวเมืองไปหลายแห่งเลยทำให้เสด็จพ่อพิโรธ รัชทายาทจึงหลบหนีมายังแคว้นซีชูเสียเลย องค์ชายสิบโต้ตอบด้วยวาจาร้ายกาจทว่าวาจาของฉีจิ้งหยวนเมื่อครู่นี้กลับเตือนสติเขาไว้ได้มือที่เดิมทีคลายออกเล็กน้อยออกแรงขึ้นอีกครั้งบีบคอของอินเฉียนเมืองแน่นทำให้นางไม่อาจขยับเขยื้อนจากนั้นมองไปทางฉู่เฟยอย่างด้วยรอยยิ้มเย็นชากล่าวด้วยความขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน อัครเสนาบดีชู เจ้าแผนการยิ่งนัก แม้แต่ข้าก็เกือบจะหลงกลเจ้าแล้ว ชูเฟยหยางกลับยกริมฝีปากคลี่ยิ้มโดยไม่ปริปากพูดใดๆ ต่อมาก็หยุดสายตาอยู่บนร่างชีจิงหยวน กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกถามว่านอบน้อมเกรงใจยิ่ง รัชทายาทมาจากแดนไกล ไม่ทราบว่าอยากเข้าวังไปเสวนากันสักหน่อยหรือไม่ ฝ่าบาทของพวกเรา สนพระทัยในตัวรัชทายาทเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันสายตาของฉีจิ้งหยวนเองก็มองไปทางฉู่เฟยหยางเช่นกัน รู้สึกว่าบุรุษผู้นี้ทำลึกอย่างถึงทั่วถังล่างแผ่กลิ่นอายเจ้าเล่ห์เพทุบาย ส่วนเจียงมู่เฉินที่ยืนอยู่ข้างๆฉู่เฟยหยาง ก็ดูท่าทางเล่ห์เหลี่ยมล้ำลึกทำให้คนไม่อาจดูแคลนได้เช่นกัน หากบอกว่าบุรุษสองคนนี้ไม่รู้ตัวสักนิดว่าคนขององค์ชายใหญ่ลอบเข้ามาในเมืองหลวงของแคว้นซีชู ต่อให้ตีฉีจิ้งหยวนให้ตายเขาก็ไม่เชื่อ อัครเสนาบดีชูจะรีบร้อนไปใหญ่ พวกเรายังมีบัญชีบางอย่างต้องสะสางให้กระจ่าง เลยกำหนดสิบวันมาต้องนานแล้ว ไม่ทราบว่าเหตุใดท่าน จึงไม่ยอมปล่อยตัวน้องสิบกลับไป พอเทียบกับองค์ชายใหญ่แล้ว ฉีจิ้งหยวนชวนให้คนรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงยิ่งกว่า ในตาที่เผยแววเย็นเยียบราวเหล็กกล้าถือว่าอำมหิตผิดมนุษย์มนาคู่นั้น ยามนี้กำลังจับจ้องชูเฟยหยาง แม้อินเฉียนเมิ่งจะแค่ยืนอยู่ข้างๆเขาแต่ว่าก็รู้สึกได้ถึงอารมณ์แปรปรวนบนร่างเขาเช่นกัน นางรู้สึกเพียงว่ารัชทายาทแคว้นเป่ยฉีผู้นี้ คงจะอันตรายกว่าองค์ชายใหญ่ไม่รู้กี่เท่า รัชทายาทไม่รู้จักคำกล่าวที่ว่าศึกไม่ไหนและอย่างนั้นถือ แน่นอนวันนี้ข้าตั้งใจพาองค์ชายสิบมาด้วย ก็เพื่อทำตามสัญญา เช่นนี้รัชทายาทก็ไม่มีคำคอรหาแล้วกระมัง ฉูเฟยหยางผู้นี้มักจะเบี่ยงเบนสถานการณ์ได้อย่างฉับพลันเสมอ ทั้งทที่เขาขังองค์ชายสิบเอาไว้ในจวนฉู่อ๋อง แต่ยามนี้กลับแสดงท่าทีประหนึ่งยึดมั่นในคำสัญญายิ่ง ทำให้คนถึงจะมีทุกข์ แต่ก็พูดไม่ออกแล้ว จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ และตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ